สวัสดีครับ เรามาเจาะลึกเนื้อหากันเลยนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจจากบทเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ว่าด้วยเรื่องเทคโนโลยีรอบตัวเรา
ค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรแล้วก็เอ่อมีกระบวนการคิดเบื้องหลังอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าจริง ๆ แล้วเทคโนโลยีคืออะไรกันแน่เอ่อมันทำงานเชื่อมโยงกันเป็นระบบยังไง แล้วมนุษย์เราเนี่ยมีวิธีคิดมีขั้นตอนยังไง ในการสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมา
ครับผม
เพื่อแก้ปัญหาหรือว่าตอบสนองความต้องการของเราค่ะ
โอเค งั้นเริ่มตรงนี้เลย คำว่าเทคโนโลยีนี่ เอ่อ จริง ๆ แล้วมันคืออะไรแน่ครับ ในชีวิตประจำวันเราเจอเยอะมากเลย อย่างนาฬิกาปลุก โทรศัพท์ แอร์ นี่ก็นับเป็นเทคโนโลยีหมดเลย
อืม โดยพื้นฐานก็ใช่เลยค่ะ แต่บอกว่าสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ เทคโนโลยีเนี่ยไม่ใช่แค่ตัววัตถุนะคะ
ครับ
แต่มันคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อแก้ปัญหา หรืออาจจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นสะดวกขึ้น
อ๋อ ครับ
อาจจะเป็นของหรือแม้แต่วิธีการก็ได้ค่ะ แล้วส่วนใหญ่มันก็จะทำงานเป็นระบบนะคะ มีความเชื่อมโยงกัน
ระบบ
ค่ะ ลองนึกภาพง่ายๆ อย่างกาต้มน้ำไฟฟ้าที่เราเห็นกันบ่อยๆนะคะ มันมีส่วนประกอบที่ค่อนข้างชัดเจนเลย
ครับ กาต้มน้ำ
ก็คือต้องมีตัวป้อนใช่ไหมคะ
ตัวป้อน
ก็คือน้ำกับไฟฟ้าที่เราใส่เข้าไป แล้วก็มีกระบวนการ
อ๋อ ครับ
คือการเปลี่ยนไฟฟ้าให้เป็นความร้อน แล้วสุดท้ายก็มีผลผลิต
น้ำร้อน
ใช่ค่ะ ผลผลิตคือน้ำร้อน อันนี้คือโครงสร้างพื้นฐานของระบบเทคโนโลยีส่วนใหญ่เลยค่ะ
มันดูเป็นระบบระเบียบดีนะครับ แล้วถ้ามันซับซ้อนกว่ากาต้มน้ำล่ะครับ อย่างแบบว่าแอร์ที่มันปรับอุณหภูมิเองได้ อันนี้ระบบมันเป็นยังไงครับ
อ่า อันนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะ ของการมีสิ่งที่เรียกว่า ข้อมูลย้อนกลับหรือ feedback
Feedback
ค่ะ อย่างกาต้มน้ำบางรุ่นก็มีนะคะ ตัวตัดไฟอัตโนมัติพอน้ำเดือด
อ๋อ ใช่ใช่ครับ มีมี
นั่นแหละค่ะ คือระบบมันวัดผลผลิตคือน้ำเดือดแล้วนะ แล้วก็ส่งข้อมูลกลับไปบอกว่า เออ ให้ตัดไฟได้แล้ว
ครับ
มันก็จะไปควบคุมกระบวนการทำให้ระบบมันทำงานได้สมบูรณ์ขึ้น ปลอดภัยขึ้นด้วยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ โอเค แล้วเอ่อที่บอกว่าเทคโนโลยีมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาล่ะครับ อย่างในบทเรียนมีพูดถึงเครื่องซักผ้า อันนี้เห็นภาพชัดเลย
ใช่ค่ะ
จากรุ่นแรก ๆ เลยที่แบบว่าต้องออกแรงช่วยเยอะมาก
ใช่ จากที่ต้องใช้มือหมุน หรือแบบกึ่งอัตโนมัติ
ครับ มาจนถึงรุ่นอัตโนมัติเต็มตัวในปัจจุบันแบบกดปุ่มเดียวจบเลย
การเปลี่ยนแปลงนี่แหละค่ะ ที่มันสะท้อนหัวใจสำคัญเลยก็คือ ความต้องการของเราที่ไม่หยุดนิ่ง
อืม
ต้องการแก้ปัญหาเดิมให้ดีขึ้น หรือตอบสนองความต้องการใหม่ ๆ ที่มันซับซ้อนขึ้น
อืม ครับ
ซึ่งก็นำเราไปสู่สิ่งที่เรียกว่า กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมค่ะ
กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม
ค่ะ เป็นเหมือนแผนที่นำทางในการสร้างเทคโนโลยีเลย มีขั้นตอนค่อนข้างชัดเจนนะคะ เริ่มจากระบุปัญหาก่อนเลยว่าปัญหาคืออะไร
ครับ
จากนั้นก็รวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง หาสาเหตุหาแนวทาง
รวบรวมข้อมูล
แล้วก็มาออกแบบวิธีการแก้ปัญหา คิดหาวิธีสร้างทางเลือกหลาย ๆ แบบ
ครับผม
พอได้วิธีแล้วก็วางแผนและลงมือสร้าง สร้างต้นแบบขึ้นมา
สร้างต้นแบบ
แล้วก็ต้องทดสอบประเมินผลดูว่าใช้งานได้จริงไหม แก้ปัญหาได้หรือเปล่า มีข้อบกพร่องตรงไหน
ทดสอบ ทดสอบ
สุดท้ายก็นำเสนอผล หรือถ้ายังไม่ดีพอก็อาจจะต้องวนกลับไปปรับปรุงพัฒนาต่อเป็นวงจรไปเรื่อย ๆ ค่ะ
ฟังดูเป็นขั้นตอนชัดเจนมากเลยนะครับ แต่ว่าในชีวิตจริงนี่มันมันตรงไปตรงมาแบบนี้ตลอดเลยไหมครับ หรือบางทีก็ต้องมีแบบว่า ลองผิดลองถูก วนกลับไปกลับมาบ้าง
คำถามดีมากเลยค่ะ จริง ๆ แล้วกระบวนการนี้ส่วนใหญ่ไม่เป็นเส้นตรงเป๊ะๆหรอกค่ะ
อ๋อครับ
บ่อยครั้งเลยที่พอเราทดสอบแล้วเจอข้อผิดพลาด หรือ เอ๊ะ มันยังไม่ดีพอ
ครับ
เราก็ต้องย้อนกลับไป อาจจะกลับไปหาข้อมูลเพิ่ม หรือกลับไปปรับแก้การออกแบบใหม่ วนซ้ำในบางขั้นตอน
อืมวนซ้ำ
ใช่ค่ะ จนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดจริง ๆ ความยืดหยุ่น การปรับตัวได้นี่สำคัญมากค่ะ
มีตัวอย่างที่แบบว่าจับต้องได้ชัดๆไหมครับ อย่างในบทเรียนมีกรณีศึกษาเรื่อง เครื่องดักจับยุงลาย ของโรงเรียนดอนบอสโกวิทยาที่กาฬสินธุ์อันนี้น่าสนใจนะครับ ปัญหาคือเรื่องไข้เลือดออกเลย
ใช่เลยค่ะ อันนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีมากของการใช้กระบวนการนี้เลย เริ่มจากระบุปัญหาชัดเจนคือ โรคไข้เลือดออกที่มาจากยุงลาย
ครับ
จากนั้นทีมเขาก็ไปรวบรวมข้อมูล คือไปศึกษาพฤติกรรมยุงลายเลยว่า เอ๊ะ มันชอบอะไร มันไม่ชอบอะไร
อ๋อ ศึกษาพฤติกรรมมัน
ใช่ค่ะ แล้วก็พบว่าเออ มันชอบแสง ยู วี ในช่วงคลื่นเฉพาะเฉพาะนะ แล้วก็ชอบก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่คล้ายๆ ลมหายใจคน
โหละเอียดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ข้อมูลนี้ก็นำมาสู่การออกแบบค่ะ เขาใช้หลอด แอล อี ดี สีม่วงที่ยุงชอบเพื่อล่อมันเข้ามา
ครับ
ล่อยุง
แล้วก็ใช้พัดลมดูดมันลงไปในกับดัก
และที่แบบว่าฉลาดมากเลยคือเขาใช้การหมักยีสต์กับน้ำตาลเพื่อสร้าง ซี โอ ทู จำลองลมหายใจคนขึ้นมา
โอ้โห จำลองลมหายใจเลย
ค่ะ เป็นการเอาความรู้ทางชีววิทยา มาผสมกับการออกแบบทางวิศวกรรม เพื่อแก้ปัญหาได้ตรงจุดมาก ๆ
โอ้โห ใช้ประโยชน์จากพฤติกรรมยุงเองเลย อันนี้แบบว่าแยบยลจริง ๆ ครับ แสดงว่ากระบวนการออกแบบนี่ไม่จำเป็นต้องสร้างของที่ซับซ้อนไฮเทคเสมอไปใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องซับซ้อนเสมอไป อย่างอีกตัวอย่างในบทเรียนคือ ถุงเพาะชำ reuse
อ๋อ ครับ ถุงเพาะชำ
ปัญหาเดิมคือขยะจากถุงพลาสติกเพาะชำแบบเก่า ที่ใช้แล้วทิ้งเยอะมาก
ใช่ครับ เยอะมาก
ทีมพัฒนาก็เริ่มจากรวบรวมข้อมูลเหมือนกันค่ะ ไปหาวัสดุที่เหมาะสม จนมาเลือกใช้พลาสติก แอล ดี พี อี เพราะมันยืดหยุ่น ทนทาน แล้วก็ใช้ซ้ำได้นาน เขาบอกว่านานกว่า สอง ปีเลยนะคะ
โห ทนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วส่วนการออกแบบเนี่ยเขาก็แก้ปัญหาต้องใช้งานด้วย คือออกแบบให้มีแถบตีนตุ๊กแก
ตีนตุ๊กแก
ใช่ค่ะ เพื่อให้ตอนจะย้ายต้นกล้าลงดินเนี่ย แกะถุงออกง่ายๆ รากต้นไม้ไม่ช้ำ แล้วถุงก็ไม่เสียหายเอากลับมาใช้ใหม่ได้สะดวก
อ๋อ แก้ปัญหาเรื่องรากช้ำตอนย้ายด้วย
ใช่ค่ะ นี่คือการแก้ปัญหาที่มองครบเลย ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อม ประสิทธิภาพ แล้วก็ความสะดวกในการใช้งาน ด้วยการออกแบบที่คิดมาอย่างดีค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ทั้งหมดนี้ก็ทำให้เห็นภาพเลยว่า เทคโนโลยีเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเราจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือซับซ้อนเสมอไป มันมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด แล้วก็มีกระบวนการคิดที่เป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนอยู่เบื้องหลัง
ใช่เลยค่ะ งั้นเอ่อก่อนจบขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
คือกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมที่เราคุยกันมาทั้ง หก ขั้นตอนเนี้ยค่ะ
ครับผม
ถ้าเราลองถอดกรอบความคิดเรื่องวิศวกรรมหรือเทคโนโลยีออกไปก่อน ลองมองปัญหารอบๆตัวเราที่ไม่ใช่เรื่องเทคนิคโดยตรง
ปัญหาอื่น
ใช่ค่ะ เช่นปัญหาในชุมชนที่เราอยู่ ปัญหาเรื่องการเรียนการสอน หรือแม้แต่เป้าหมายส่วนตัวของเราเอง
ๆ ครับ
เราจะลองเอาขั้นตอนเหล่านี้คือการระบุปัญหา การรวบรวมข้อมูล การออกแบบวิธีแก้ปัญหา การทดลอง การประเมินผลเนี่ย ไปปรับใช้เพื่อหาทางออกที่ดีขึ้นอย่างเป็นระบบได้ไหมคะ
อืม น่าสนใจครับ
แล้วถ้าเราลองมองปัญหาเหล่านั้นในมุมของตัวป้อนกระบวนการผลผลิตแบบที่เราคุยกันเรื่องระบบเทคโนโลยีเนี่ย มันจะช่วยให้เราเห็นภาพรวม หรือเห็นแนวทางแก้ไขปัญหาได้ชัดเจนขึ้นบ้างไหมคะ